ครับผมวันนี้ นะครับ ก็สล่าห้าเมืองนะพามาชมอีกหนึ่งสถานที่ ที่สำคัญของเวียงเมืองยองเลยก็ว่าได้นะผม ตรงนี้เห็น พระธาตุตรงนี้นะผม ตรงนี้เรียกว่า วัดพระแก้วใจเมืองครับผม ก็วัดพระแก้วใจเมืองเนี่ยถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่สำคัญของเวียงเมืองยองนะครับ ก็ วัดพระแก้วใจเมือง วัดนี้นะครับผม ก็ในอดีตนะเจ้าฟ้าเมืองยองนะครับผม ต้องมาบูรณะเรามาทำบุญต้องมา สักการะที่นี่ตลอดนะครับผม ก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญของเวียงเมืองยอง หลายคนอาจจะรู้อาจจะ แต่ว่าไม่เคยนะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้นะผมพามาชมนะครับ พระธาตุที่เห็นตรงนี้นะว่ากันว่าเป็นพระธาตุที่พระพี่หลวงประบงนะเคย มาสร้างไว้ก่อนนะผมตรงนี้นะผม เท่าที่ทราบข้อมูลมานะ ตรงนี้เป็นพระธาตุด้านนอก แล้วก็ วัดพระแก้ว ใจเมืองแห่งนี้นะผม มี พระพุทธรูปองค์หนึ่งที่สำคัญนะผม ตอนนี้ผมพาเข้ามาในวิหารนะ ผมพระพุทธรูปที่เห็นตรงนี้นะเป็นองค์ยืนนะผม ถือว่าเป็นพระพุทธรูปโบราณนะที่เขา ว่ากันว่านี่ เป็นพระพุทธรูปโบราณจริงๆนะผม หนึ่งเดียวนะน่าจะเป็นองค์เดียวหรือว่าสององค์นะในเมืองยองที่พบเห็นในเมืองยองนะผมมีอายุประมาณ500กว่าปีนะ ว่ากันว่านะผม พระพุทธรูปองค์นี้นะองค์ที่ยืนตรงนี้เป็นพระพุทธรูปโบราณที่ว่ากันว่านี่เขาขุดเจอในเมืองยองนะ ตอนนั้นผมมานี่ยังเป็นองค์ดำหมดนะผมตอนนี้เขาทาสีทองทับใหม่หมดนะ ทาสีทองทับใหม่หมดให้สังเกตองค์ยืนครับแต่ว่าฐานพระพุทธรูปองค์นี้นะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ฐานพระพุทธรูปองค์นี้ องค์ดำๆองค์ยืนนะเล็กๆตรงนี้นะครับผม ก็ ยังเป็นสีดำอยู่นะฮะยังเป็นสีดำอยู่สีดำอยู่แต่ว่า มีอักษรนะมีจารึกไว้นะ คล้ายๆจะเป็น ตัวเมืองเก่าแบบโบราณจริงๆนะผมอ่านยากนะ เดี๋ยวให้ดูแบบใกล้ๆชิดนะผม องค์ยืนตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่ของ เวียงเมืองยองเลยก็ว่าได้นะผม ฐานนี่เขาจะเป็นสีดำนะ อ่านยากครับผมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะทาลักทาอะไรทับลงไปนานนะแต่ด้านตัวพระพุทธรูปนี่เขาทาสีทองทับใหม่นะผม สมัยนั้นผมเคยมาเป็นองค์ดำหมดนะ ตัวนี้ให้ดูนะผมเป็นฐานเขาจริงๆให้ดูตัวหนังสือเขาอ่านยากจริงๆนะอ่านยากแล้วก็อาจจะนานไปนานเขาทาอะไรทับนานไปนานไปก็ ตัวหนังสืออาจจะเลอะเลือนไปนะผม ให้ดูฐานตรงใกล้ๆนะฮะ เป็นองค์ว่ากันว่านี่ในเมืองยองนี่จะมีสององค์นะ ที่ เจอพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณ ว่ากันว่าอายุประมาณ 500 กว่าปีขึ้นไปนะครับผม จากข้อมูลนะครับ วัด พระแก้วใจเมืองแห่งนี้นะฮะ ทุกๆ ปีนะครับผม ก็จะมีการ สืบชะตาหลวงใจเมือง สืบชะตาหลวงใจเมือง น่าจะเป็นประมาณเดือน ผมเคยมาเจอครั้งหนึ่ง ประมาณเดือน มีนาเมษาประมาณนั้นนะครับผม ก็จะมีพิธีนะ สืบ ชะตาใจเมืองกันตรงนี้ ก็คนทั้งเมืองยองนะผม ก็จะมาร่วมกันตรงนี้นะผม วัดพระแก้วใจเมืองนี่จะอยู่ไกลจากตัวเวียงเมืองยองมาไกลนิดนึงนะครับผม กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับ ก็ อย่างที่ว่านะครับผม วัดนี้นะ ถือว่าเป็นวัด ใจเมืองนะ ใจเมืองก็ ทั้ง สมัยก่อนนะ ทั้ง เจ้าฟ้าเมืองยองนี่ก็จะมาเรียกว่าอุปถัมภ์วัดนี้อยู่บ่อยๆ นะ จะมาทำบุญวัดนี้อยู่บ่อยๆ นะ ปัจจุบันนี้เขาก็ยังเห็นว่าลูกหลานเครือเจ้านะ เจ้าที่เคยปกครองเมืองยองก็ยังมาทำบุญตรงนี้อยู่นะครับผม 1 ปีหนึ่งครั้งจะมีการทำบุญสืบชะตาเมืองใหญ่ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ที่วัดแห่งนี้นะ ทั้งเมืองยองทั้งเมืองนี่จะมารวม กันอยู่ตรงนี้นะครับผม ผมเคยมาเจอนะ ครั้งสองครั้ง ตอนนี้กลับออกมาด้านนอกอีกครั้งหนึ่งนะ พระธาตุตรงนี้นะผม อย่างที่เห็นนะ ก็ ถือว่าเป็น สมัยก่อนนี่พระพี่หลวงประบงนะ เคยมาและเคยมาสร้างพระธาตุองค์นี้ไว้นะผม ตามที่ข้อมูลทราบมานะ วัดแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่กว้างนะผม วัดกว้าง เป็นวัดที่สำคัญนะ อย่างหนึ่งของเวียงเมืองยอง ถ้ามาเมืองยองนี่จริงๆ นะ อยากจะให้มากราบตรงนี้นะครับผม ถือว่าได้มากราบ สักการะ หรือว่าวัดพระแก้วใจเมืองนะครับผม ก็ เป็นหนึ่งในเรื่องราวของทางเมืองยองนะผม หลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับ ผมพามาตรงนี้นะผม วัดนี้กว้างอยู่นะครับ ถือว่ากว้างนะฮะ ที่เห็นนี่เป็นพระธาตุ ใจเมืองนะ ถือว่าเป็นจุดศูนย์รวมใจของชาวเมืองยองเลยก็ว่าได้นะครับผม หนึ่งในเรื่องราวที่ผมนำมาเล่าบอกกล่าวนะครับผม ขอบคุณครับผม